โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆที่เล่น Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ตี 4ผมก็จะ100ดาวแล้ว ขาดอีกแค่1ดาวตอนนี้ผมก็สุ่มทีมมานะเฮ้ยสุ่มทีมมาเจอเป็ดเอ๋อว่ะ เจออะไรบ้างเนี่ยโอ้เจอตึงไหมเนี่ย โอ้เจอตึงเลยแหละ จะไหวหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะฮะ ก่อนที่จะ100ดาวก็ขอตึงๆหน่อยละกัน เดี๋ยวเหลี่ยมนี้เราต้องเล่นขึ้นไปข้างบนขวามือนะฮะ กด skill ไปเลย มาเล่นตรงมุมนี้แล้วรอยิงถ้ามีตัวมานี่ไง เฮ้ย ตายนะแดงเถือกก็ไม่ตายนะ
หอยสัง
แดงเถือกเลยหนึ่งดวงหนึ่ง ตัวนึงอยู่บ้าน เฮ้ย
ดาวครับดาวดาว
สวยสวย เอ้า หมดแล้วเหรอ ไม่ทำอะไรเลยนะหมดแล้วเหรอ งงนะ
ผมถามจริงเหรอตัวจริงปะเนี่ย
เฮ้ยอย่างวะ เราซื้อปืนนี้ดีกว่านะ ได้ปืนนี้ดีกว่า จะ100ดาวหรือว่าจะอะไรก็ เดี๋ยวคอยดูกันนะฮะว่าจะ100ดาวแล้ว100ดาวจะตันหรือว่าไม่ตันนี่ไปชิดเลยครับผม คิดว่าหน้ากล่องมีตัวหนึ่ง ต้องหนึ่ง ต้องสองแล้วฮะต้องสองแล้วฮะ เพื่อนขึ้นไปชุบว่ะมันขึ้นไปชุบเพื่อนวะ น็อกครับผมน็อกครับผมเอาดีเอาดี เดี๋ยวทีเฮ้ยย่องย่องเบาว่ะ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  เฮ้ยแล้วบอกว่าเดี๋ยวมึงโดนกูไปแล้วครับเพื่อนไปแล้วอ้าวหัวแตก ตาย ย่องเบา <laughs> ย่องเบาขึ้นบ้านกับตายห่าเพื่อน ด่านนี้ก็ ไปทางซ้ายดีกว่านะ ซื้อซองติดไม้ติดมือไว้ก่อน เดี๋ยวโดนโถมไอ้ไฟน่าจะไม่ไหว แต่เรานี่นะครับไปทางนี้นะครับนี่ บ้านเขียวเลยบ้านเขียวเลย เฮ้ย วิวิวิโลกครับเมื่อกี้กดไอ้บอลไม่โดนนะฮะ เฮ้ยอยู่ในหอกลางตัวหนึ่งตัวเห็นละ ได้เห็นละ เฮ้ยอันแน่อันแน่ กับน้องครับจังหวะนี้เราไม่ต้องรออะไรครับใส่เลยครับผม เออ โอ้โห มีสองตัวมาซ้อนว่ะหรู ไม่เป็นไรครับเพื่อนเราแบกครับนี่ล้มหนึ่งแล้วเหลือสองตัวแค่ตรงนั้นแหละครับเพื่อน คนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงนะจากดูจากทรงละ
ก็อีกตัวนึงไม่รู้อยู่
น่าจะอยู่ตรงบ้านเขียว เอามาเลยนะครับเพื่อน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ในบ้านเขียวนี่ครับผมได้ยินเสียงแล้วครับอยู่ข้างในบ้านเขียวนี่ครับ เพื่อนเอาดีเพื่อนใส่ดีมาแล้วครับดันมาแล้วชื่ออะไรล่อตีน ล่อตีนไหมจังหวะนี้ล่อตีนไหมไอ้เป้งโอ้ วิ่งมาหัวแตกเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนจะแบบจะกระโดดยิงลากหัว ทำให้เซียนนะครับ ทำให้เซียนเอ้า0-3แล้วเหรอ0-3ตอนไหนเนี่ย งงว่ะ เก็บปืนในมีไฟก่อนครับผม ตาสุดท้ายนะฮะว่าเราจะปิดเกมได้หรือไม่ปกติแล้วประมาณ 3-0 อาจจะปิดเกมไม่ได้ก็มีนะฮะ แต่ว่าเราจะ100ดาวหรือว่าเราจะเราจะ100ดาวหรือว่าเราจะ98ดาวเฮ้ยตัวซ้ายตัวเดียวเห็นแล้ว เป้งเป้งเฮ้ย ไอวอลไม่ติดโอ้ กดไอวอลไม่โดนโอ้ ตัวเป็นหนึ่งแล้ว โอ้กดไอวอลไม่โดนว่า เอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ เป็ดเอ้ยให้เป็ดนี่หว่าท่านนัด เอาดิ จะปิดเกมได้หรือไม่ครับ2-3เพื่อนเราเฮ้ย หาจังหวะนี้ใช้ลูกซองมากระโดดยิงเป้งเป้งหลวย เหลือตัวเดียวแล้วเอ้ยดูครับดู100ได้หรือไม่ เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเอาดิเอาดิเพื่อนทีเดียวสวย เอ้าชนะเหรอ เอ้างงนะ
FC ตัดวิวตัดวิว
งงนะยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะชนะเหรอ ชนะเหรอเนี่ย
โอเค
โอ้โห100 ดาวครับผมก็ ชิวๆชิวๆครับผม
ตีเลยอะลูกซองอะ
ก็ใครที่ชอบคลิป เล่นสีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวผมจะมาทำให้หลังจากการแข่งกลับมาเสร็จนะ สำหรับคลิปนี้ก็ บายบาย